พร้อมแล้ว ยี่สิบเก้า สิงหา หลังรู้ผลคำพิพากษา คณะรวมพลัง นัดแถลงท่าทีประชาชน นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live รายการประเทศไทยต้องมาก่อน โดยระบุว่า ขณะนี้คณะรวมพลังแผ่นดิน และฝ่ายประชาชน เตรียมตัวพร้อม รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนายกอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหานี้ ในคดีถอดถอนข้อหา ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมการเมือง และไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ต้องรอดูอารมณ์ของพี่น้องประชาชน เพราะเราจะไม่ก้าวไปไกลกว่าสถานการณ์ และเกินกว่าความรู้สึกเนื้อแท้ของประชาชน สิ่งสำคัญ ถ้าแต่ละองค์กรไม่ทำหน้าที่แล้ว ท่ามกลางกระแสรักชาติขึ้นสูงสุด สถานการณ์จะไปไกลมาก อีกทั้งย้ำถึงความพร้อมของประชาชนว่า ถ้าผลพิพากษาออกมา นายกอุ๊งอิ๊งรอดคดีคลิปเสียงที่สนทนากับอังเคิลสมเด็จฮุนเซน ส่วนประชาชนต้องตัดสินใจภายใต้สถานการณ์ของประเทศที่ล้มเหลว แต่หากไม่รอด คนจะเป็นนายกใหม่มาจากพรรคเดียวกัน คงไม่หลุดพ้นสถานการณ์อันเลวร้ายอยู่ดี ดังนั้นเมื่อศาลมีคำวินิจฉัยแล้ว ประชาชนจะคิดอ่านและตัดสินใจอนาคตกันอย่างไร อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางข่าวลือผสมความเชื่อส่วนตัวแล้ว กระแสสังคมมีทั้งคาดกันว่า นายกอุ๊งอิ๊งรอดและไม่รอดคดี ส่วนคณะรวมพลังแผ่นดิน ขอร้องนายกอย่าลาออกก่อน ยี่สิบเก้า สิงหา เพราะต้องการฟังคำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการ และวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อเป็นบรรทัดฐานของบ้านเมืองในอนาคต อีกอย่าง ถ้าลาออกก่อนศาลมีคำตัดสินแล้ว สิ่งที่พูดกับอันเคิลฮุนเซน ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไร ซึ่งจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสิ้นเชิง นายจตุพรเชื่อว่าคนไทยไม่ได้ด้านชา แต่เฝ้ารอคิดอ่านให้ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหา เพื่อคิดอ่านกันว่าถ้านายกรอดจะทำอย่างไร หรือไม่รอดแล้วให้นายชัยเกษมนิติสิริ แคนดิเดตนายกคนที่สามของพรรคเพื่อไทย มาทำหน้าที่นายก รวมทั้งการรักษาดินแดนที่ถูกกัมพูชารุกเข้าครอบครอง โดยใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เป็นเครื่องมือ ส่วนไทยกลับนิ่งเฉยมาเนิ่นนาน จนทำให้ชายแดนเข้าสู่สงครามแย่งดินแดนของสองประเทศ ส่วนสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นเช่นใด ต้องรอให้บ้านเมืองได้เห็นถึงความล้มเหลวถึงขีดสุด จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แบบไหนอย่างไร เพื่อให้คนรับผิดแก้ปัญหาในเวลาต่อมาได้คิดอ่านกันไป ว่าประเทศควรอยู่กันด้วยสถานการณ์แบบนี้หรือไม่ พร้อมทั้งกล่าวถึงความตึงเครียดตามชายแดนไทยกัมพูชาว่า เรื่องดินแดนและอาณาเขตไม่ใช่ต้องมาเกรงใจกัน เมื่อรุกมาตารางนิ้วเดียวก็ยอมไม่ได้ สิ่งสำคัญการปล่อยปละละเลยจนมาถึงขณะนี้ แต่กลับพยายามกอดความเสียหาย และไม่ยอมปรับหลักการการเจรจา เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ทั้งที่เสียเปรียบถูกละเมิดครั้งแล้วครั้งเล่า ส่วนกรณีรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย นายจตุพรกล่าวว่า ถ้าอ้างกฎหมายทั้งสามฉบับยังไม่แล้วเสร็จ แล้วให้ประชาชนไปลงทะเบียนใช้รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาททำไม แล้วรู้ได้อย่างไรว่ากฎหมายจะผ่าน ทำเป็นวุ่นวายกัน เหมือนให้ลงทะเบียนรับแจกเงินหมื่นแล้วไม่ได้ใช้